ป๋าลูกน้องอ่ะไม่อยากรับรู้เรื่องงานในวันหยุดค่ะงั้นผมถามว่าถ้าในกลุ่มไลน์แล้วถ้าคุยเล่นน่ะเฮ้ยวันจันทร์กินอะไรดีวะเดี๋ยวเลี้ยงอย่างเงี้ย
อืม คุยได้ไหม
ได้
ส่งใครตอบก็จะให้โบนัสเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้วันไหนก็ได้ครับป่านี่ถ้า
แต่นี่มันเรื่องงานล้วนๆเลยนะเรื่องเงินนี่คือเรื่องงานนะเรื่องเงินเดือนเนี่ย
ครับผม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss
ประเด็นที่สองตอนลาพักร้อนทำไมต้องถามว่าลาไปไหนลาทำไม
แค่ลาวิทยุมาก่อนอะไปไหน
ใครถามพี่เล็ก
ไม่ทั่วๆไป
อ๋อ
ผมไม่เห็นด้วยกับการถาม
อืม
ถ้าไม่ใช่แบบเพื่อนๆกันถามแล้วเผื่อกูไปด้วยหรือเผื่อแนะนำอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าในฐานะเจ้านายกับลูกน้องเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ของเขาสิทธิ์ที่พึงมีของเขาอ่ะ
ไปไหนอ่ะ ครับ อืม
ครับ
เขาเหลือวันลาพักร้อนอยู่5วันแล้วเขาก็ลาอยู่ในกำหนดนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องวงเล็บไว้ว่าบางทีการถามมันก็จะมีถามแบบเฮ้ยแบบไปไหนอ่ะ
อ๋อ
อืม
ก็อย่าไปคิดมาก
นึกออกป่ะ
อ่า
คือแบบ
ถามด้วยความ
เผื่อแบบเอ้ยกูเคยไปเดี๋ยวแนะนำร้านให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้
ไม่ได้จะล้างไม่ได้จะล้าง
อันนี้ก็อีกแบบนึง
อีกแบบนึงอีก
ครับ
แต่ที่อีกแบบนึงที่แบบอะไรเนี่ยละจะไปไหน
แบบนึง จะไปไหน
เออ
อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง
ไปไหนเนี่ย3 วัน
ลักษณะของอาร์ตเป็นหนึ่งหรือสอง
อ่า
มันแล้วแต่ช่วงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ สอง
ก็เดือนที่แล้วก็ลาไปแล้วไปอีกแล้วเหรอ
อ่า
โอ้ยไม่เคยลาเลยป๋า
ไม่เดือนที่แล้วก็ลาไปแล้วจำได้มึงอย่าลืมไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ควร
สมมติ
อ๋อ
อันนี้ยกตัวอย่
ตัวอย่างโอเค
ครับ
างให้เห็นว่า
ตกใจเลยไม่เคยลาครับป๋า
อ๋อเมื่อเขาใช้สิทธิ์อันพึงมีของเขาผมว่าเราในฐานะผู้อนุมัติเนี่ยเป็นลูกพี่ก็ไม่ควรไปก้าวก่ายเพราะบางคนผมมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ย
อ่า อืม
ครับ
เขาจะไปทำอะไรบางคนอาจจะแบบลาไปทำจมูกก็ได้แต่ไม่อยากบอกอ่ะ
อื
เออเออเออ
ก็เป็นสิทธิ์ของ
ม
ก็สิทธิ์ของเขา
เขาอ่ะ
ก็จริง
ดังนั้นเนี่ยก็อย่าไปยุ่งฮะผมว่า
ใช้เวลาลาของคุณให้เต็มที่นะคะ
อันนี้ก็ออกทางประชด
อันนี้ อันนี้ใช่แล้วแหละ คอมเมนต์ก็เยอะในนี้
ใช่ใช่
เขาว่า ไงกันบ้างเหรอครับ
บางคนบอกว่าที่ทำงานมีให้ลงลาในระบบครับทุกครั้งที่กดเลือกวันลาพักผ่อนเนี่ยจะต้องระบุเหตุผลด้วยว่าลาด้วยเหตุใดเขาบอกไม่เข้าใจเลยครับ
ลาพักผ่อนแล้วบอกเหตุผลอะไรวะ
เออ
นี่มันต้องใส่
ก็ลา
เออ
รายละเอียด
พักผ่อนก็พักผ่อนไง
เขาอาจจะมีช่องให้กรอกอะป๋า
อ๋อ
กรณีที่ลาไปแล้วมีการโทรมาตามเรื่องงานป๋ามองไงครับ
อืม
อันนี้ก็ไม่ควรแต่
อืมอืม
ต้องบอกก่อนว่าแต่ผมเนี่ยเป็นคนทำประจำ
เฮ้ย
<laughs>
บอส
ยังไงอะป๋า
บอสมาแล้ว
คือผมเป็นคนขี้ลืมแล้ว
อ่า
ครับ
มันนึกออกตอนนั้นพอดี
มันมักจะนึกออกตอนขับรถ
อ่า
แล้วมัน
มันโทรไปแล้ว
นึกออกแล้ว
จดไม่ได้ก็
อ่า
โทรบอกผู้ช่วยโทรบอกลูกน้องก่อนเฮ้ยมีไอเดียเรื่องนี้ว่าจดไว้ก่อนแต่ว่ามันจะไม่ใช่การโทรไปในวันหยุดแล้วจิกเขาเพื่อให้เขาส่งงาน
ให้อ่า
อ่า
ให้ทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยอ่า
ใช
ครั่บ
อ่า
ไออย่างเงี้ยผมว่าไม่ควร
อ่า
ยกเว้นว่าและอย่างงานของพวกผมเนี่ย
อ่า
มันไม่มีวันหยุด
อืม
อย่างเช่นเพราะว่า
อ่าก็ใช่
festival คอนเสิร์ตมันมักจะเกิดเสาร์อาทิตย์ไง
ครับ
อืม
ดังนั้นบางทีมันก็จะมีเรื่องที่ต้องให้ตามดังนั้นเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่กรณีนั้นนะผมว่าวันหยุดก็คือวันหยุดหรือแม้กระทั่งงานแบบผมแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาลาพักร้อนเนี่ย
อืม อืม อืม
มันแปลว่า ช่วงเวลาที่เขาลาพักร้อนนั้นเนี่ยเราไม่ควรเอาเรื่องงานไปยุ่งกับเขา
อืม
อืม
ยกเว้นอีกแต่ทุกอย่างมันมีข้อยกเว้นนะ
มันจำเป็นจริง
ต้องยกเว้นอีก
มันมีเรื่องคอขาดบาดตายอ่ะเช่นคนนี้เป็น
อืม
AE ปรากฏโอ้โหลูกค้าโทรมาโวยว่าโลโก้ผิดอย่างเงี้ย
อ่
ๆครับ
เราก็โอ้โหมันต้องคนนี้อ่ะเพราะคนนี้
า อ่า
อืม
ดูแลลูกค้าคนนี้อยู่ต่อให้
ครับ
อ๋อ
เป็นวันหยุดมันพอมันเป็นเรื่องคอ
บางทีมันก็เดือด
อืม
ขาดบาดตาย
มาคอขาดบาดตาย
ใช่มันก็ต้อง
ก็ไม่ต่างอะไรกับหมอวิสัญญีนะป๋าเนาะ
โทรตาม ก็จะว่าไปก็
อืม
บางทีครับ
อย่างนั้น
ถ้า feel เรื่องลาคล้ายๆกับอย่างนี้ไหมครับป๋าสมมติว่าพี่เผือกขอเบอร์ป๋าเต็ดหน่อย
อืม
พี่เผือกก็จะถามแล้วเอาไปทำอะไรวะอะไรเงี้ย
เอาไปทำไมเอาไปทำไม
ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือนนะ
อันไม่ เหมือนไม่ละฮะ
เออ <laughs> คือบางทีเขาอาจจะแบบเกรงใจผมเพราะว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้เบอร์คนง่ายๆ
อ่า
อ่
อืม
นะคุณเป็นใครวะเนี่ยจะไปขอเบอร์พี่เขาเนี่ย
า ครับ
ต้องถามก่อนว่าเป็นเรื่องธุระหรือเปล่า
อ่
อืม
หรือจะแบบ
อืม
า
โทรไปเพื่อจะไปขอบัตรเข้าดูคอนเสิร์ตฟรีอย่างเงี้ย
จะไปรบกวนเขาหรือเปล่า
อ่า
ก็จะได้ไม่ให้
โอเคครับจบเรื่องนี้ครับ
จบจบจบ
มีคนบอกว่าเคยลาแล้วเขาจะบอกว่าลาแล้วเนี่ยอยู่แถวๆนี้ไหมหรือว่าไปต่างจังหวัด
ป๋ามีโดนไหมแบบลูกน้องโทรหา
อืม
ก็ป่า
ป๋าเนี่ยเออบางทีป๋าต้องเป็นคนตัดสินใจไง
จริงๆมีอยู่แล้วครับแล้วแต่สำหรับผมเนี่ยด้วยหน้าที่การงานเนี่ยผมจะบอกให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าโทรได้
อ๋อ
โทรได้ตลอด
ตลอดใช่
อ่า
ป่าน่าจะให้โทรได้ตลอด
เพราะว่า ถ้ามันไม่สำคัญจริงๆยังไงมันเขาไม่โทรหาผมหรอกเพราะว่าเช่นเดียวกันผมเองก็ถ้ามันมีเรื่องสำคัญจริงๆผมก็จำเป็นต้องโทร
อ่าอ่า
ครับ
หาลูกพี่ผมเหมือนกันดังนั้นเนี่ย
อ่า
อ่า
อันนี้เราจะรู้กัน
ครับ
ครับ
แต่แบบมันจะไม่ใช่เรื่องแบบว่าโทรมาแล้วถามเรื่องอะไรที่แบบจริงเหรอเรื่องแบบนี้ต้องถามกูจริงๆเหรอ
คือคนที่โทรถึงป๋าก็จะน่าจะพอรู้ว่า
เออ
ใช่
เรื่อง
เออ
ใช่ใช่
ไหน
ใช่ใช่หรือแม้กระทั่งในทางตรงข้ามเราโทรหาลูกน้องก็เหมือนกันก็คือ
ต้องโทรเรื่องไหนไม่ต้องโทร
ครับ
อ่า
บางเรื่องมันก็จริงเหรอพี่จะโทรหาดูเพราะเรื่องแค่นี้จริงๆเหรออย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยมันก็เราก็ต้องพิจารณาฮะ
แล้วโทรกับกรุ๊ปไลน์นะครับถ้าวันหยุดส่งทิ้งไว้ในกรุ๊ปไหมป่าใช้วิธีนี้ไหมหรือป่าเป็นคนต้องได้ยินเสียงกัน
เออว่ะ จริงๆแล้วแต่กรณีครับถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญต้องพูดยาวๆผมขี้เกียจพิมพ์
ครับ
ก็จะใช้โทรนะฮะแต่ว่าเออเนี่ยพอพูดเรื่องกรุ๊ปไลน์ก็เลยทำให้นึกขึ้นมาได้ว่าเออว่ะแต่กรุ๊ปไลน์เนี่ยมันทำให้เราจะเหมือนกับเราส่งได้ตลอดไง
ครับ ใช่
ครับ
เราไม่รู้สึกว่าไลน์มีวันหยุดอ่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อ่า
ใช่
ก็
อ่า
มัน
ถ้า
จริง
ก็เลยแบบ
เกิดทิ้งมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่าน
เออว่ะเออเอออันเนี้ยผมอาจจะพลาดไปหลายครั้งด้วยซ้ำไปอ่ะคือมีอะไรก็
อืม ทิ้งลงไปในกลุ่มอ่า
เออทิ้งเข้าไปในกลุ่ม
อืม
อ่า
แล้วเราบางทีเราอาจจะไปคาดหวังว่ามันต้องอ่าน
ครับ
อ่า
ทั้งที่ความจริงแล้วถ้ามันเป็นวันหยุดเราไม่ควรคาดหวัง
อืม
อืม
เออ
เขาอ่านแหละป่าแต่เขากดลึกคือกดไม่อ่านแต่แบบ
ยกเว้น
กดค้างอะกดค้าง
ดูเฉยๆเออกดค้าง
อ๋อให้มันเด้งขึ้นมา
ให้มันเด้ง
อ๋
ดูผ่าน noti
เรากด แล้วก็ cancel ออก
อเออแล้ว
อ๋อไอ้นี่ฉลาดไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น list แล้วไม่ขึ้น list แล้ว
list
ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกูแน่ๆเนี่ยยิ่งไม่อ่านเลย
อ่าใช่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 
ยิ่งทำเป็นไม่เห็นดีกว่าอ๋อ
ใช่อย่างน้อยมันไม่ขึ้น
ผมยังไม่ได้อ่านเลยครับ
จริงๆแล้วแม้แต่ไลน์มันก็ควรจะมีวันหยุดใช่ปะถ้าโดยมารยาทใช่ปะหรือไม่ใช่
ก็
โอ้พอยุคนี้อะฮะ
แต่ก็มี ยุคนี้
มัน
ป่า
เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีดีลงานกัน
เหมือนติดต่อได้ตลอดนะป่ะ
ใช่ไหม
อยู่เลยนะครับ
พอยุคนี้พอมันมีไลน์เมื่อก่อนเสาร์
ใช่ไหม
อืม
อาทิตย์มันเหมือนเราก็ลากันไม่เจอกัน
อ่าอ่า
อืม
ถ้าไม่โทรก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันหรอก
ใช่
เออ
แต่พอยุคนี้มันมีไลน์มันเลยวันหยุดมันเลยหายไปเหมือนกันนะ
มันมา
หรือบางทีดีลงาน4-5 ทุ่ม
ก็มี
มันเหมือนมันคุยทิ้งไว้ได้ตลอดอะ
ก็มี
ก็
ก็มี
เมื่อก่อนเราต้องเปิด
จริง
MSN นะอะถ้าจะ
เออก็
อ่า
คุยอะเต็ม
จริง
ถึงจะทันทีฮะ
ที่ ต้องเปิดพร้อมกันอีก
ผมว่าในที่สุดทั้งหมดทั้งปวงมันขึ้นอยู่กับลักษณะงานอยู่ดีแหละ มันมีงานประเภทที่คอขาดบาดตายยังไงมันต้องเร่งมันมีงานแบบเฮ้ยรอพรุ่งนี้ก็ได้
อืม ครับ อ่า อ่า
มันมีงานแบบเฮ้ยเจอตัวแล้วคุยดีกว่า
อ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันต้องไปชั่งน้ำหนัก
ใช่
มันไม่สามารถเอามาตรฐานเดียวตัดสินได้กับทุกกรณี
ใช่ เออมีคนให้ทริคมาบอกถ้าอยากให้คนอ่านจะส่งสติกเกอร์ตบท้ายคนจะหลวมตัวกดเข้ามา
จริงป่ะ
เพราะมันจะลงท้ายด้วยคำว่าคนเนี้ย send สติกเกอร์
อ๋อ
อ๋อมันดูไม่มีอะไร
ไม่รู้ว่าข้อความอะไรเอ้ยกดซะหน่อยอ้าวงาน
เรียบร้อยถบหลุมไปแล้ว
ผมเห็นข้อความมาบอกว่าป๋าลูกน้องอ่ะไม่อยากรับรู้เรื่องงานในวันหยุดค่ะ
อ่าอันนี้มุมลูกน้องเหรอ
แต่ว่า ซึ่งก็จะเข้าใจฮะเข้าใจได้แต่เขา
อืมอืมอืมถ้าเลือกได้ก็คงไม่อยากกันแล้ว
และงั้นผมถามว่าถ้าในกลุ่มไลน์แล้วถ้าคุยเล่นน่ะคุยแซวกันเฮ้ยวันจันทร์กินอะไรดีวะเดี๋ยวเลี้ยงอย่างเงี้ย
อืม คุยได้ไหม
ได้
ส่งถามวันหยุดได้ไหมอันเนี้ย
ผมว่าได้
ได้ครับ
ถ้าเป็นเรื่องนี้ได้
ได้
เนี่ยว่าจะขึ้นเงินเดือนเนี่ยเรายังไงดีวะอันนี้ถามได้ไหม
วันไหนก็ได้ครับ วันไหนก็ได้
ก็เนี่ยกะว่าใครตอบก็จะให้โบนัสเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้วันไหนก็ได้ครับป๋านี่ถ้า
แต่นี่มันเรื่องงานล้วนๆเลยนะเรื่องเงินนี่คือเรื่องงานนะเรื่องเงินเดือนเนี่ย
ครับผม บริษัทป๋านี่คือถ้าเกิดเราเลิกงานแล้วสัก4-5 โมงแล้วจิบๆได้ไหมฮะป๋า
แบบที่ป๋ามาฝากพวกเราเนี่ย
ผมอยากจะบอกว่าในห้องทำงานผมเนี่ยก็จะมีตู้เย็นของผมอยู่ตู้หนึ่งตู้เล็กๆในนั้นเนี่ยครับเต็มตู้เนี่ย
ครับ
ไม่มีอย่างอื่นเลยครับ เรารักโลกกันไงเราก็จะใช้แก้วแบบ
ครับ
แก้ว
tumbler กัน
อ๋อ
ซึ่งผมมั่นใจว่าในแก้ว tumbler ของลูกน้องผมก็ไม่มีน้ำเปล่าเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
แต่อันเนี้ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับลักษณะงานอย่างวันก่อนเนี่ย
อันนี้ป๋าไม่ซีเรียสเรื่องนี้
เราเพิ่งไป Good Job แห่งออฟฟิศแห่งหนึ่งนะซึ่งเขามี
ครับ
free flow เลยอะครับตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปในออฟฟิศ
พนักงานสามารถเดินมา
free flow ครับพอ5 โมงเย็นปึ้งถือว่าทางกฎหมายแล้วเนี่ยเสิร์ฟได้เนี่ย
เลิกแล้ว เสิร์ฟได้แล้ว
โห
Happy Hour
ดีจังเลยอ่ะ
happy hour
Happy Hour
นี่ก็กะว่าถ้าพวกเราทำที่นั่นกันเนี่ย
ผมพับทุกวันแหละครับ
เดี๋ยวคุณอาร์ตคุณจะเข้ามาเป็นคอนเทนต์อะไรให้กับทางเอไทม์ไหมเหรอคุณก็เสนอนโยบาย free flow นี้ก่อนเลย
ไม่ได้ทำแล้ว
โธ
นะปีนี้ยังนะปีนี้ยัง
ปีนี้ยังปีนี้ยัง
เห็นบอกที่
นะปีนี้ยัง
ปีนี้ยัง
จอดแล้ว
อันนี้มีคนก็บอกว่าป๋าครับไลน์ได้เลยเพราะบางกรุ๊ปก็ไม่มีป๋าครับ
ครับ
ป๋าเคยอำเรื่องนี้กับลูกน้องไหม
ประจำอ่ะแล้วมันจะมีไอ้พวกที่แบบส่งผิดกรุ๊ปอ่ะ
โอ้ยอุ้ย
จริง
มาจริงๆเหรอป๋า
นี่ชึบอ้าวผิดกรุ๊ป
อ่า
อันนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะแบบลูกน้องแบบว่าเมาส์เจ้านายนะ
อืม
มันเกิดจากพวกเราเมาส์ลูกค้าด้วย
โอ้
ๆเราไปกรุ๊ปลูกค้าเหรอ
โหอันนี้เสี่ยงนะ
แล้วสมมติว่าเวลามันมีโปรเจกต์หนึ่งเราก็จะตั้งกรุ๊ปไว้สำหรับโปรเจกต์นั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วบางทีเนี่ยมันจะมีกรุ๊ปที่มีลูกค้ากับกรุ๊ปที่ไม่มีลูกค้า
อ่าครับ โอ้
ฮะโอ้นี่เรื่องใหญ่นะ
โอ้โห
โหน่ากลัวนะ
เคยมีใครเมาส์ลูกค้าในกลุ่มที่มีลูกค้าไหมครับ
มีบ้าง
โอ้ยแก้ยังไงอ่ะ
แต่เราแซวกันไม่แรงไงข
ครับ
อ๋อ
ำๆ
ครับ
โอเคน่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักฮะ
อ๋อลูกแล้วกัน
เรื่องนี้สมัยที่ผมทำงานบริษัทเนี่ยเขาจะเตือนกันเลยที่
ต้องระวัง
เอเจนซี่อ่ะใช่เพราะว่าเราเพิ่งเข้าไปเป็นเด็กเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ขายงานเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างที่กลับเนี่ย อย่าพึ่งพูดอะไรเด็ดขาดเพราะมันเคยมี
อ่า
อืม
เคสว่าด่ากันในลิฟต์
อ่
อ๋
แม่งเอ้ยทำมาไม่
า
อ
ซื้อ
เออเออปรากฏลูกค้า
แล้วที่ยืน
คนอยู่
อยู่
อยู่เนี่ย
ในลิฟต์เป็นลูกค้า
อ่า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 
มันเชื่อมถึง ก็เรียบร้อย account หลุด
อ๋อ
เออจริงเฮ้ยจริง
เลย แล้ว billing ทีนึงมันหลายสิบหลายร้อยล้าน
ง่ายๆหลุดทีมันหลุดยาวไปเลยไง
ไอ้เรื่องเนี้ยผมเตือนเลยว่าในลิฟต์เนี่ยใช่เลย
ครับ
ในลิฟต์เนี่ยน่ากลัวมาก
กับอีกที่หนึ่งที่อันตรายมากแล้วหลายคนคาดไม่ถึง
ครับ
ในส้วม
โอ้ยในส้วม
อืมคุยโทรศัพท์
คือได้ทั้งสองกรณีนะคือเรานั่งนั่งขี้อยู่อะพูดง่ายๆ
ครับครับ
แล้วดันคุยโทร
<laughs> คุย
อ่าฮะ
ศัพท์ดังแล้วเราไม่รู้เลยว่าไอ้ที่อยู่หน้าห้องเนี่ยคือใครบ้างหรือ
อ่า
อ่า
เราอยู่ข้างนอกแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครนั่งอยู่ในห้องส้วมบ้างมันก็อันตรายหมด
อ่า ใช่เพราะมันเคยมีเคสแบบนี้แล้วหลุดจริง
อืม
โอ้โหเสียนะ
แต่พวกเรา safe เพราะเรากรุ๊ปกันแค่3คนเองไงใช่ไหม
ใช่
กรุ๊ปเรามีแค่3
สี่พี่แต๊กอีกคนใช่
พี่ใจอีกคน
แล้วไอ้กรุ๊ปที่ไม่มีแท็กอ่ะมึงก็เมาส์เขาไหมฮะ
ครับผม
ร่วมโนแต๊ก
อ๋อ
กลุ่มสี่คนนี้ชื่อกลุ่มว่าเท่าที่เหลือ
ได้
เท่าที่เหลือ
อ๋อ
เท่าที่ฉันมีอะป่ะ
เท่าที่คบหากันอยู่
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss